พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมกิจการบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดถึงข้อที่แปดบันทึกว่าพระองค์ตรัสตอบเขาทั้งหลายว่าไม่ใช่ธุระของพวกท่านที่จะรู้เวลาและวาระที่พระบิดาทรงกำหนดไว้โดยสิทธิอำนาจของพระองค์แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่านและท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานของเราในกรุงเยรูซาเล็มทั่วแคว้นยูเดียทั่วแคว้นสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกข้อคิดจากพระวจนะ ธุระและสิ่งที่ไม่ใช่ธุระของเรา หนึ่ง ไม่ใช่ธุระของเราที่จะไปรู้วันเวลาของพระเจ้านั่นคือสิทธิอำนาจของพระองค์ไม่ใช่ของเรา สอง ธุระของเราคือการแสวงหาและรับการเจิมจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อชีวิตและการปฏิบัติรับใช้ สาม ธุระของเราคือการประกาศการเป็นพยานเรื่องราวของพระเจ้าจนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาขอพระเจ้าอวยพรค่ะ